โรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรี แล้วก็ในเครือเซ็นทรัลนะคะ ก็จะ ร่วมสนับสนุนนะคะ แล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของเกษตรกร โดยเฉพาะอำเภอมวกเหล็กใกล้ๆเรานะคะ พร้อมเป็นแรงขับเคลื่อนสนับสนุนการจัดงานวันนี้นะคะ ชื่องานเกษตรอินทรีย์เนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ปั๊บดังนะคะ by อำเภอมวกเหล็กนะคะ เพื่อส่งมอบความสุขนะคะ แล้วก็ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ตามคำขวัญสโลแกนของเรานะคะ ก็คือ Eat Shop Play นะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแล้วค่ะ แล้วก็มอบความสุขที่กำลังเข้าใกล้สู่เทศกาลปีใหม่ในขณะนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สำนักงานเกษตรจังหวัดจึง มอบหมายให้เกษตรอำเภอนะครับอำเภอมวกเหล็กได้ร่วมกับ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ดำเนินการจัดงานเกษตรอินทรีย์เนื้อนมเนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ปั๊บดัง จังหวัดสระบุรี ในวันที่ ห้าถึงแปด ธันวาคม ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชั้นสอง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อ ส่งเสริมประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตร ที่มีคุณภาพ และมีความเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรกระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ และสร้างเครือข่ายให้กับพี่น้องเกษตรกร ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่ม ซึ่งในการจัดงานทั้งนี้ มีองค์กรเกษตรกรและภาคเอกชนที่เข้าร่วมจำหน่ายสินค้า ได้แก่ องค์การ ส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย สหกรณ์โคนมมวกเหล็กจำกัด วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลทรัพย์สนุน วิสาหกิจชุมชนหนองย่างเสือ ไร่สกุณาหันษา บริษัทเทียนขำเดลี่ คอร์ปอเรชั่นจำกัด และบริษัทเดลี่โฮมวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด กับผมในนามหัวหน้าส่วนราชการสำนักงานเกษตรจังหวัดต้องขอขอบคุณท่าน และขอกราบเรียนเชิญท่านได้กล่าวเปิด งานและเยี่ยมชมบูธ เพื่อให้กำลังใจสำหรับพี่น้องเกษตรกร และองค์กรเกษตรกรและเยี่ยมชมให้กำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรที่มาร่วมงานด้วยขอกราบเรียนเชิญครับ
ของเกษตรอินทรีย์เนี่ยผมพยายามจุดประกายแนวคิด เรื่องเกษตรอินทรีย์ว่ามันมันไม่ใช่เรื่องของแฟชั่นอีกต่อไป มันไม่ใช่เรื่องของของความสวยหรูความโก้เก๋แต่มันเป็นเรื่องของอนาคตมันเป็นเรื่องของชีวิต
ดังและเสียงดังๆไปที่ ห้า สี่ สา สอง หนึ่ง และขอเสียงปรบมือค่ะ ด้านหน้าดูดนมให้หมดได้เลยนะคะ เกษตรอินทรีย์เนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ปั๊บดัง by อำเภอมวกเหล็กของเราได้ก่อกำเนิดและเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ของเราเดี๋ยวขออนุญาตกดไลค์ได้ไหมคะ มือขวา มือขวากดไลค์กันนิดนึง และก็ mini heart หน่อยค่ะ mini heart โอเคหนึ่งสองสามอีกหนึ่งช็อตขอเป็น number one ได้ไหมคะ เราเป็น number one ในทุกๆเรื่องของจังหวัดสระบุรีของดีของเด่นของดัง